ไหมเออยำยำจัมโบ้ก็ต้องมามอบความแซ่บซีจีโดนให้กับทุกท่านในวันนี้เลยมาตั้งกันที่ตั้งง่วนเสียง
ค่ะ
ตั้งงีศูนย์
ดังยี่ซุน
ตั้งงี้
ตั้งงีศูนย์นั่นเอง
โทษทีครับผม
อ่าถามความรู้สึกกับ
อุ๊บ
เมื่อกี้เป็นจีนแต้จิ๋ว
การได้เป็นพรีเซนเตอร์ดีกว่าค่ะณเดชน์คะ
อ่า
ค่ะ
บอกว่านะคะความรู้สึกของการเป็นพรีเซนเตอร์ยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งและต้มยำกุ้งน้ำข้นเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อ่ะ ก็ต้องขอบคุณนะครับทางยำยำจัมโบ้และกันที่ได้มอบโอกาสให้เรามามอบความสุขให้กับทุกคนแบบนี้ในวันนี้นะครับผมแล้วก็นับว่าเป็นเกียรติของเรามากเลยนะครับที่ได้มีโอกาสได้ถ่ายโฆษณาร่วมกันเพราะว่าเป็นโฆษณาที่เป็นพรีเซนเตอร์คู่กันครั้งแรกของยำจัมโบ้ด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็เป็นน้องใหม่ของยำยำ
อ่
ใช
จัมโบ้
า
่
ค่ะ
น้องใหม่มากๆ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เลยนะคะ
ก็ รู้สึกดีมากเลยค่ะที่ที่เป็นตัวแทนมามอบความหอมแซ่บซี้ดจี๊ดโดนให้ทุกคน
ค่ะ ค่ะ
อ่าใช่แล้วครับ
อ่า เอางี้เอางี้เล่าถึงความสนุกในการถ่ายทำในภาพยนตร์โฆษณากันบ้างดี
เออ
ค่ะ
กว่าเห็นบอกว่ามีข้อความเก๋ๆเลยสุดท้ายที่บอกว่า
ครับผม
ใช่
ว่าหอมขึ้นเนี่ยจะสักแค่ไหนและที่ว่าแซ่บกว่า
แค่ไหน ว่าแซ่บกว่า
กว่ารสชาติจะ
รสชาติจะถึงใจไหม
รสชาติจะถึงใจไหมอ่า
นะคะได้ให้ให้ทั้งสองท่านเล่าเรื่องราวหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นโฆ